มาแล้วมาแล้วมันติดอยู่ตรงนี้สละโอ้ยอย่าติดนะโอ้ยมาแล้วไม่แล้วไม่ติดแล้วค่ะนะคะ โอ้ไม่ติดแล้วโอ้ยดูดิพี่น้อง โอ้ยมันเอียง <laughs> น้ำไหลแรงนะคะ ไปนะลูกนะ โอ้ยขอบคุณมากมายค่ะนะคะ เห็นมั้ยน่ะนะคะ โอ้สุดยอดสุดยอดนะคะ ฝุ่นไปแล้วค่ะนะคะ นะคะ กระทงลอยนะคะลอยลอยกระทงอ่ะฝากแม่นางธรณีไปเด้อพี่น้องเด้อนะจากแม่น้ำคงคานะคะ พี่น้องนะคะ ทำอย่างฉุกเฉินนะของบ้านนี้ไงไหมลูกเออเนี่ยแหละ เอาไปข้างๆของเขานั่นแหละเออนั่นแหละ ไปแล้วค่ะนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดโอ้ <laughs> เห็นไหม นี่ฝีมือลูกสาวกับพี่น้องเป็นคนทำเห็นไหมนะหลายปีว่าเคยได้ลอยกระทงอ่ะพี่น้องนะคะ ปีนี้ปีแรกเลยนะคะได้รอบ20 กว่าปีว่าเคยได้ลอยกระทงนะคะ ข้างสระบ้านเราเลยนะเห็นบ่ค่ะพี่น้องไปเลยเห็นบ่เขามันก็จะละลายไปเรื่อยๆเป็นก็อันนี้ไง คนก็จะดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยรอดไหมลูกรอด yes รอดรอดรอด <laughs> โดนดูไปตรงนู้นสงสัยไปตันอยู่ตรงนู้นแน่เลยว่ะ โอ้โห ถ้าน้ำมันไหลนะน้ำมันใสค่ะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้หามามามาสุดยอดสุดยอดนะคะมันน่ะ น้องเขาลอยไปที่นู่นแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ ก็ฝากให้ สิ่งบ่ดีคนบ่ใดหวังบ่ดีก็ขอให้ไปไกลๆเด้อพี่น้องเด้อขอมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเฮาพุ่นน่ะ นะคะดอกไม้สดชื่น ทำด้วยขนมปังค่ะ เอียงก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้อง นะคะ เพราะว่าเขาไม่สมดุล ข้างล่างมันไม่มีโฟมนะคะโอ้สุดยอดเลย อ่ะ ขอแต่เจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะพี่น้องนะคะเอา วันนี้ปะ เรากลับวันนี้อากาศบรรยากาศนะพี่น้องเบยสุดยอดเลย เขาอยากกินนะคุณนายน้อยนี่อยากกินไอ้นี่ค่ะ พี่น้องนะคะ อยากกินอะไรนะคะ อยากกินอาหารอีสาน <laughs> คุณแม่ค่ะนุ่งมาหาหน่อยนะคะ โอ้ยขับรถมาเป็นชั่วโมง มาริมถนนเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวรถมาไม่ทัน นะคะ บ้านนี้เขาติดป้ายเช่าค่ะพี่น้องตอนแรกมีคนอยู่ด้วยค่ะ เอาไปมาบรรยากาศดีนะคะ แต่ว่ามันเป็นการที่เสียงน้ำตกมันไหลมันนอนไม่ได้ นะคะมันถึงว่าแหละนี่เขาอยู่ได้ประมาณเกือบปีนะคะ คนฮอลแลนด์เขามาอยู่เขามาซื้อติดป้ายเช่าแล้วนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ เพราะว่า บรรยากาศนะคะ พี่น้องวันนี้ก็ เห็นไหมคะ อากาศเย็นๆค่ะไม่ถึงกับหนาวมากนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ป้าไป ข้างนอกนะคะ ป้าก็เลย มาลอยกระทงซะไม่ได้ไปวัดนะคะ พี่น้องขออภัยหลายๆเด้อนะคะ เห็นว่าบรรยากาศค่ะพี่น้องนะคะ บ้าน นะคะบ้านทุ่งนานะคะ พี่น้อง นี่เห็นไหมน่าอยู่ค่ะนะคะ บ้านอยู่บ้านนอกค่ะ เนี่ยค่ะนั่นก็บ้านป้าค่ะ พี่น้องนะคะ นะหลังสีขาวนะคะโอ้อลังการงานการ <laughs> นะมุมข้างนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ร่วงช่วงนี้ หน้านี้น่าเก็บเห็ดนะเขาไม่มีเก็บเห็ดเลย ผมยาวยาวน้องใหม่ผมยาว ไม่ยอมตัด สระผมทีนะโอ้โห เอาบอกแม่หนูยืมเสื้อแม่ใส่แป๊บเดียวว่าสัน <laughs> ก็ใส่เสื้อใส่ไปโลดนั่นเอากระเป๋าเกรดสีส้มให้ลูกไป2 ใบ อ๋อมันไม่ได้ใช้มันมีเยอะค่ะอันนี้คือเป็นบริษัทนะคะพี่น้องของลูกเขยนะคะเขาเปิดบริษัทเองค่ะพี่น้องนะคะในการก่อสร้างหรือว่า ตกแต่งนะคะพี่น้องไม่ว่าจะติดแอร์นะคะพี่น้องนะคะติดแอร์ติดอะไรนะคะพี่น้องเข้าไปทั่วนะคะไม่ว่าจะเป็นฮอลแลนด์เบลเยียมก็ไปหมดค่ะพี่น้องนะคะถ้าอยู่ใกล้เคียงคนไหนสนใจก็ติดต่อได้นะคะตอนนี้เขามาทำงานให้ป้านะคะเขามาติด badkamer นะคะถามมาเกือบ2 ปีพี่น้องเอ้ยนะคะ อันนี้ก็นะคะเดี๋ยวของเต็มรถค่ะให้เขามาเอาของอันนี้นะคะพี่น้อง นะคะโอ้เขาทำไอ้ที่ใส่รถอันนี้ดีจังเลยค่ะพี่น้องนะคะโอ้ทำเป็นชั้นๆดีจังเลยนะคะเครื่องมือเขามีทุกอย่างนะคะเขารถใหญ่มาเนี่ยฮะเห็นไหมอันนี้ก็ บ้านกระต่ายที่เอาเก็บไว้ให้เขานะคะเพราะว่าลูกมันเลี้ยงกระต่ายนะคะพี่น้องก็เลยเอามาให้เขาพอดีเลยเนี่ยค่ะเอาก็นี่เป็นบริษัทที่เขา ทำทั่วนะคะ เบลเยียมนะคะพี่น้องคือเขาจะทำอะไร เกี่ยวกับซ่อมแซมห้องน้ำ verwarming นะคะพี่น้องติดต่อได้นะคะเพราะว่าเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์นะคะติดต่อได้เลยเขาจะมีทีมงานทำนะคะ เขาเป็นบริษัทของตัวเองก็ราคากันเองนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะ นี่ก็คือนะคะ หมายเลขนะคะบวกนะคะพี่น้องเบลเยียมก็คือ32นะคะ497 02 46 91นะคะพี่น้องโอเค นี่แหละค่ะอ่ะนี่ก็คือเป็นอีเมลค่ะนะคะโอ้รถบริลัง นะคะพี่น้องนะคะ ติดต่อได้นะคะพี่น้องเห็นไหม อากาศนะคะ ดูอุ้ยต้นไม้หน้าบ้านป้านี่สวยเลยนี่เนี่ยที่ป้าเอาไปต้นเอาทำไอ้นี่นะคะพี่น้องทำต้นพระป่ากฐินน่ะสวยมากต้นหญ้าพวกนี้นะคะราคาแพงนะเชื่อไหม มันทนมากป้าทำเป็นหลังคาให้กับน้องไก่นะคะ4 ปีแล้วยังไม่พังเลยอันนี้คือทำชุดใหม่นะคะอันนี้ก็ต้องจะตัดอยู่นี่เนี่ยลุงไม้ลืมตัดนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีเหลืองป้าจะตัดรวบรวมแล้วก็ทำเป็นต้นพระป่า อีกรอบหนึ่งให้มันหนาให้มันแน่นเลย
ไม้ก็กะจะเอาไม้ก็มีที่บ้าน
เพราะว่ามันทนอ่ะต้องตัดทุกวันแล้วก็หญ้าเนี้ยไม้ก็ตัดตัดตัดแล้วก็ทำเป็นหลังคาเห็นไหมให้น้องไก่ให้น้อง ก็ตรงกระต่ายนะทำเป็นซุ้มอ่ะนะเทเหมือนบ้านนอกอ่ะเขาซื้อกันอันนี้เพราะว่ามันต้องเก็บกวาดนะคะพี่น้องเพราะว่าแมลงมันกิน เราไปข้างหลังบ้านเพราะว่า ไม่ได้เอากุญแจออกมานะคะ เดินได้ไหมตรงนี้เดินกว้างนะ ลืมเอากุญแจออกมานะพี่น้อง อากาศเย็นนะคะพี่น้อง กินข้าวหลายโพดพี่น้องอุ้ยเนาะ